บ้านสำรองสมัยก่อนน่ะ
เอาจุดนั้นกูก็ยังน้อยอยู่อ่ะกูก็ยังบ่นั่นจะว่าเออ
จำได้อ๋อ
ได้
จำสมัยก่อนตอนเจ้ายังน้อย
มึงนะ
บ่แม่นรุ่นเจ้ายังน้อยอะมีบ้านอยู่จักหลังคือซะ
เอาลืมบ่จักหรอกจำบ่ได้หรอกเฮิงกายเหลียว
แต่ก่อนแต่ก่อนมีบ้านหลายอ๋อ ข้อยก็อยากรู้จักตระกูลข้อย
โอ้ยหน่วยกายนางเจ้าพ่อเจ้าแม่เอ้ยยัง
โอ้เจ้าสิเดินไปแหละ
เอาก็เดินโอมดอนนี่เชื่อน่ะเนาะจิโนจะมาฮอดมาเมาจิโน มันชอฮะคนชอไงมันบ่จักกรรมกูโลยังว่ามันลงกรรม
เจ้ารู้จักเฒ่าแก่อ่อนนะลุงอ่อนน่ะ
เท่าเท่าเกโอนเนาะ
ลุงอ่อนป้าพิมพ์อ่ะ
ก็จ๋าก็เคยก็น้องก็พี่น้องกันกูโล
อืม
เขาเป็นเอ๋ย
ไผ
อันอันแม่เขาน่ะแม่แม่บักอ่อนน่ะ เป็นเอ๋ยแม่กู
อ้อติ
เอออันเดียวกันเลยครับเคยบ่บ่ใครเจอกันซื่อๆนี่ล่ะ เงาเดียวกันเลยลูกหลานเนาะ เขาอยู่เดเนี่ย
ตายแล้วบ่ซั่น
อ่ะอันแม่เขาเนาะ
แม่เขาตายนานแล้ว
มันไผถึงตาย
แม่น่าพิมพ์กับลุง พระนาอ่อนว่าซั่นตายแล้วพ่อแก่ข่อยอะพ่อแก่ไม่แก่ข่อยตายแล้ว
โอ้ มันมันรุ่นหลัง
อืม
อันรุ่นทำอินตายแล้วเนาะ
พ่อของพ่อแก่อ่อน พ่อของ เฒ่าแก่อ่อนเป็น
มันก็เป็นเงาเดียวกันทั้งนั้นแล้วเฮาเนี่ยฮะแต่เขาเอามาเล่าเฮาฟังชื่นล่ะแต่แต่ก่อนนะ
แต่ก่อนมีจักเงาดีกว่าบ้านเฮา
อ๋อก็ไล่คนเฮากูก็จำบ่ใครได้แล้วกูก็กูก็
มีเงา
กูก็ยัง
เงาเจ้า
กูก็ยัง
เจ้า เงาข่อยก็เงา ไม่แก่ไม่แก่ข่อยมีญาติ ไม่แก่พิมพ์อ่ะ
โอ้ไม่เก๋อีพิมพ์นะ
อืม
ว้ายอีพิมพ์กันตูก็เคยลิ้นคู่กันก็แม่ตูก็เป็นลูกเป็นหลานอันเดียวกันว่าสินะ เป็นเงาเดียวกันบ่แม่นคนอื่นคนใกล้เลยล่ะฮักฮักมันบ่ใครคู่กันซื่อๆนี่ล่ะ
เจ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่แก่พิมพ์เด้
เออเออหลานเงาเดียวกัน แต่บ่ใครคู่กันซื่อๆนี่ล่ะ มันอยู่ห่างกันเจ้ากว่าบ้าน
ล้านล้านคืออย่างไรคือ แม่ของแม่แก่ข่อย เป็นแม่ยังกับ
แม่เก๋แม่ชื่อหยัง
แม่แก่พิมพ์อ่ะ
ว้ายก็มอกันไกลเว้ยไม่เก็บพี่เมย
มอ
เดี๋ยวฮักบ่ใครบ่ใครเว้ากับกันหรอกอันเงามันแต่เทมันมันมอกันไกล
มออย่างไรแม่แม่ของเจ้า
เออมันเงาเดียวกัน มันบ่ใครคู่กัน มันอยู่คนละคนละห้อง คนละบอน อันบอนอยู่นะแต่ก่อนแต่เทเธอเขายันก็คู่กันไกลไปถึง
เจ้า เจ้าแม่นอายุเดียวกับรุ่นแม่แก่พิมพ์อะ
เออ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 รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันเลยล่ะเด็กเจเป็นไผที่ออกไล่มือไล่เดียนกันเท่าละ
อืม
บ่ห่างก็ไม่ได้หรอก ยังยังมันมาบ่ใครเดี๋ยววันนี้เท้าต่างคนต่างเท้าก็บ่ใครได้คู่กันบ่ใครได้เจอกัน
เขาตายแล้ว
ฮะ
เขาตายแล้ว
อีพิมพ์อ่ะ
อืม
ไหนมันก็ลืมหนูคนเนี่ย คือว่าได้ข่าวแค่นึงอย่างคือคือคือกันแล้วแต่บ่บ่แน่ ว่ามันตายตายโหงเติบเจอ
ตายหึงเติบแล้ว
เออ มันก็อยู่บ้านเดียวกันแหละแต่เขาอยู่กว้าง ตู้เราอยู่นอกอยู่ทางทางวัดพุ้น มันบ่ได้คู่กัน
อืม
คู่กันตั้งแต่เขาโรงเรียนเท่าละ บัดนี้ก็ เลิกเข้าโรงเรียนเดี๋ยวก็ก็เลยบ่ใครได้คู่กันอยู่คนละบนแล้วก็เรา มันห่างกันหมด
เป็นเป็นญาติ เป็นญาติได้เป็นเพี้ยนกัน
เป็นอันแม่ตู้นั่นเป็นพี่เป็นน้องกันว่าเฮ้ยลูกเป็นลูกเป็นหลานอันเดียวกันว่าเฮ้ยเงาเดียวกันเลยล่ะ
แม่เจ้าเป็น
แม่
พี่น้อง
เออเออเป็นพี่น้องกันแต่มันแม่ตู้เป็นน้องแม่เขาน่ะพระเจ้า เขาก็บ่ใครจับแล้ว
เจ้าจำปู่เจ้าได้อ๋อ
ปู่ได้ปู่นอน
อ๋อ บ่แม่น ที่เป็นแม่ของแม่แก่พิมพ์อะ แม่
อัน
ย่าของเจ้าอ่ะ
ก็ จำบ่ใครได้หรอกเดี๋ยวนี้ก็เฮอะเท่านั้นก็ มาหากันนี้คู่กันเลยอยู่เฮ้ย ก็เงาเดียวกันก็ล่ะ
เจ้าจำวัดทับหลวงได้อ๋อวัดทับหลวงเก่าอ่ะฮอดอ่ะ
วัดทับหลวงเก่ามันก็จำได้ว่าแต่ก็อยู่บนได้มันก็ลืมละเขาก็ทักทางกันเลยก็หรอ ก็แม่เขาอีพิมพ์หน่อยก็เป็นลูกพี่เป็นน้องกับแม่ตู้ถึงน้องเอ๋ยขึ้นก็ว่าได้แต่ที่ห่างกันอย่างไรหูเขาก็ประจักษ์หรอกเงาเดียวกัน ญาติญาตินะ เป็นเงาเดียวกันแต่ฮักบ่ใครคู่บ่ใครว่ากับกันหรอกมันอยู่คนละฝ่าย
อ๋อ
เขาเขาแม่เขาอีพิมพ์นั่นเขาอยู่ห่างอยู่ทางเนี้ยพี่ตู้เราอยู่ทางล่างตั้งสุด
อะไรวันนี้
บนชุดพีละตู้
โอนี่รู้จักปะเนี่ยเราคุยกับใครอยู่เนี่ย จ้าทวดเหรอเนี่ย
อยู่บ้านประไพบ้านประไพบ้านกลางบ้านยังเขาสร้างอื่นหรอกตู้เราอยู่บ้านประไพ ชื่อมันนา บ้านตู้
เจ้าจำอายุเจ้าได้อ๋อตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
มันก็บ่ บ่ได้ไล่มันก็บ่บ่สี่สิบกว่าอยู่เฮ้ย
มันยังเจ้าจะมาสี่สิบกว่าได้ยังไง
เออห้าสิบพุ่นละหนูห้าสิบกว่าแล้วล่ะ
บอกเก่าสิบละตี
ยังว่าตีก็เฮิงก็บ่ใครได้เบิ่งนั่นจักชาหรอกก็มีแต่ผู้น้อยเขาแล้ว
เจ้าเคย ขี่เกวียนไปได้ไกลๆอะ
บ่ใครได้เที่ยวหรอก บ่ใครได้เที่ยวน้องก็หลายอะก็มันยังอยู่บ้านละหลายอ่ะ
อืม
อันพ่อแม่ก็ไปให้มันนี่ก็เอาน้องเดมันยังเดมันก็วุ่นวายเนาะลูก ลูกหลายกูโน่
เจ้าลูกจักคน
ลูก ว่าลูกแม่ตู้นั้นหลายอ่ะ
โอ้
ลูกกูบ่หลายหรอกมีจักคนเด้ต้องสี่ห้าคนพอคนนั้นละก็ลืมหมดแล้วละจากว่าลูกพ่อลูกพ่อเขาก็บ่ใครมาหาเฮาหรอก
หมามาเลยล่ะ
มันมันลืม
เจ้าเจ้าจำลูกเจ้าได้จักคน
เอาที่อัน ก็นิดน้ำก็จำได้ผมเดี๋ยวเขาอยู่สิก็ลืมเขาเด้
บ่แม่นจักคนจำได้อ๋อลองไล่ก็
เอาก็ มันจะคนถึงมันไปชื่อยังลืมลืมหมดเลยละชื่อเขา
ลูกเจ้าอ่ะ ลืมซื้อลูกอ่ะ
เออลืมแล้ว เขาก็บอกมาหาเฮาเฮาก็มาหาเขาต้องก็คือคนอื่นผมก็ลืมมาถึงมึง เขาก็จึงทนใจมาหาเฮาก่อน
เอ้าไอ้ไก่เป็นลูกไผ
ลูกลูกเออลูกกูลูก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 กูอีกทีนึง บ่แม่นบ่แม่นลูก
แล้วแล้วพ่อพ่อไอ้ไก่ซื้อหยัง
เออเออเออเป็นพ่ออ่าอันอีไก่นั่นเป็นลูกลูกลูกกูอีกทีนึง มันเป็นคนละคันเนี่ยสิน
ทิดเลิศอ่ะจำได้อ๋อ
เอาที่เลือดก็ลูกกูว่าสิเนาะ
อ้าไอ้ไก่เป็นลูกทิดเลิศมาสิ
นั่นเดียวมันมันวนวนกันอยู่นั่นล่ะ มาว่าใครจำกันซื่อๆนั่นล่ะ
โอ้ยจำซื้อลูกเลยลูกเจ้ามีจักคนอ่ะจำได้อ๋อ
เอาก็
ทิดเลิศ
เออนับไปแม่
นับไปแม่
ลืมหมดเลยล่ะกูก็ลืมหมดเลยล่ะ
ทิดเลิศ จำซื้อลูกบ่ได้ สิคุยอย่างได้หูเลี้ยงเด้อ
เอา ก็ที่เลิศว่าอัน ก็ลืมว่าชื่อเขาเฮาจังได้อื่นเขาอยู่เลยโน่ ชื่อมันยังก็ดงผู้ผู้ชาย ลืมลืมมาคิดบ่ออก เขามันจังจังคืนกูแต่ก่อนมันจังอยู่จังคู่กันคือเดียวนี่กูหรอ อยู่คนละบอนละที่ก็ไปให้ไปยังก็คำแล้วก็มาบานเพราะบานมัน บอกให้นั่นคือเดียวนี่หรอกเดี๋ยวนี้มายังก็หูจัก อุ้ยแต่ก่อนแต่ที่นั่นเด้ แต่ลูกพอเดียวไม่เดียวกันยังบอกคู่กันเลยแต่ก่อนเนาะ
น้องทิดเลิศซื้อหยัง
น้องที่เลือดนะ
อืม
เออชื่อมันยังกูดูไปจากเด้อลูกที่ยอด อัน มันก็ล้านกูก็เลยกูก็ได้เลี้ยงเขาก็เลย ที่เลือด
ทิดเลิศเป็นลูกเจ้า
นั่นแล้ววันนี้ก็น้องมันอีก น้องที่เลือดหรอ
ซื้อหยัง
เออก็ชื่อยังจากก็ลืมหมดละบอกใครสนใจหรอกเขาก็เขาก็บ่สนใจกับเขาเขาก็จะไปคู่เขาจักเที่ยก่อน
อืม
บ่บ่ไปเลยล่ะ ก็เลี้ยวๆทีนั้นก็เลี้ยวไป
แต่ตอนนี้เจ้าอยู่กับไผ
อยู่กับอีไก่
หลาน
เออหลาน
เป็นลูกของที่เลิศ
เออ
แล้วไผอีกเป็นลูกของที่เลิศอะ
อ๋อมันค่อยกระโดดดีละคนคน ก็ลืมว่าเนาะเดี๋ยวจะจำชื่อเขาเนาะ
บักแดง
อันบักบักแดงนั่นมัน บ่เป็นลูกลูกอันลูกลูกลูกที่เลือดอีกเพียงเที่ยว
แม่น เอ้ยน้อง อีน้อง
เอออีน้องเด้ที่เลือด จะคนนี่
เอ้า สามคนลูกที่เลิศ
ทางคนเนาะ
แล้วยายาเป็นไผ
ยายานี่เป็นลูก เป็นเป็นหลาน
เป็น เป็นเลนแล้ว
ยังว่า
เป็นเลนเจ้าก่อนยายา
นั่นเนี่ยเป็นเล่น
เป็นลูกของไอ้ไก่เลน
เป็นเป็นเล่นกู้นู่
อืม เจ้ามีเลนหรอกนะ
เออมันเป็นล้านทางกลางเนาะเนาะ ก็จำ
อย่าไปอย่าไป ด่าเขาหลายเขาก็มีชีวิตของเขา
บ่ด่าหรอกจงก็จงเคยด่าเขาเจ้าเชีย
ก้อยเคยเห็นเจ้าด่าเขา
เอาก็ด่าก็ด่าลิ้นด่ากินกันน้ำเฮียนเป็นผู้หน่อยสู้หนูเว้ย
อืม
เหงาเราบ่นั่นหรอกก็สนใจบ่ด่ากันหรอก ยังหน่อยมันก็ต้องเป็นเด่นเดี๋ยวมันดื้อหนู ด่าแล้วก็แล้ว
เอาเจ้า เดี๋ยวเขาก็มานั่งอยู่นี่เดี๋ยวคอยเปิดพัดลมให้
มึงจะไปไหน
คอยก็สิกลับบ้านสิเนี่ยลมคอยนะ
ได้บ้านมึงอยู่ได้เนี่ย
เอาบ้านคอยอยู่หน้าวัดนะ คอยเป็นเพี้ยนกับบักแดง
โอ้ เออวันนี้มึงไปเดี๋ยวกูก็กูก็มองกูก็นอนแล้วที่นู่น
ฝากอันนี้ไว้ให้ไอ้ไก่เด้อ
มันยังอ่ะเนาะ
หน่อไม้ดอง
โอ้มันไปได้เลยอีไก่มึงยังมาโทรหามันอยู่
ไปซื้อกับเขา
ไปถือกับเขาก็ขี่บ่มาแล้วแม่ทีเนาะ
เดี๋ยวเออไปนานเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาแล้วล่ะ
มึงที่ฝ่าไปหยังสิ
เอาเอามันไปนอนมาสิ
ลูกมึงนะ
อืม
นอนนี่ก็ได้อะนอนนี่น้ำกูนี่ก็ได้
บอมันต้องนอนบอน
นอนบอนบอนกูก็มี
<laughs> ไปนอนบ้าน
ไปบ้านมันก็นอนนอนที่นอนมันมันก็ที่บ่ให้ยกนอนก่อนไม่หรอกเนาะ
โอเนง่วงนอนหรือยัง ซื้อโอเน
อูนี่
อืม
อืม แต่ก่อนเต็มพ่อแม่เขายังหนุ่มก็เขาก็เป็นเงาเดียวกันก็หรอพ่อแม่เขาลูกพี่ลูกน้องอันเดียวกันก็แต่แต่คนบ่ใครจะเจ้าเอากันที่ชื่อนี่ล่ะเงาเงาโมเลยล่ะเงากันน่ะยังจำได้อยู่ แต่บ่ใครลิ้นคู่กันมันอยู่คนละห้อง บ้านนะ
คนละบาทบ่เป็นคนละห้อง
เออ คนละบ้านบ้านเดียวกันละแต่คนละบ้านมันคนละฝ่ายว่าจริงเถอะ
อืม
มันอยู่ห้องเดียวกัน คนละฝ่ายบ้านเดียวกันละ
โอเน หวัดดีย่าทวดก่อนลูก ไปโอเนจะไปนอนแล้วนะครับ บอกดิ
เออมันก็นอนแล้วละแม่นั่นก็นอนแล้วยังมี
เจ้าอยู่นี่เด้อเดี๋ยวเขาก็มา ไปไปสืบเขา
มันไผเขาเขาเขาอีไก่นะ
อืม
โอ้เขาไปถือเขาเนี่ย
อืมไปตะกี้นี่ลุง
เออก็นั่งอยู่นี่จะรอเขาไว้เอาเหรอ
บอกเขาสิไปนอนแล้วฝากให้ไก่เด้อ
ป้า
นั่งน่ะ
นอนไหม
ป้าติดการ์ตูนให้หน่อย
บอกกู นั่งรอเขาอยู่นี่ได้เถอะ
บอกเขาสิไปแล้ว
บอกกู
เอาเจ้านั่งรออยู่นี้ได้อยู่แล้วบ้านเจ้าอะ
เดี๋ยวเขาเขาจะเขาจะเดินมาเหรอเหรอเดินมาทางมาเหรอเหรอ
เขาขี่รถมา ไปเลยเด้ออย่าเดินไปอีกเหรอ
เขา
รถซ้นทำนะ
เขาก็บอกก่อนอยู่ที่ถึง
แมน
เขา
ไป
เขาก็ชื่อเอิญวะหนู
อืม
โอ้ยนั่งอยู่
ได้พัดลมอ่ะ
มือเอวจังเหรอโอ้ยแม่ผมเจ็บจังเลยเอวข้างล่าง
เอา
โอ้ย